สวัสดีครับ <coughs> พบกับไทเกอร์มินทีวีอีกครั้งนึงนะครับ วันนี้จะมาพูดคุยว่าทำไมเดือน 11 แล้วนะครับ ก็เราก็ผ่านโควิดกันมานานแล้วเนาะ เพราะว่าในเมืองไทยก็เรื่องโควิดก็เริ่มทิ้งระยะห่างเนาะ หลายๆคนเริ่มจะไม่ค่อยจะไอ้นี่เท่าไหร่แหละนะครับ แต่ว่าก็หลายๆที่ก็ยังไอ้นี่อยู่เนาะ ก็ยังจะ ยังมีการวัดอุณหภูมิ ก็ทุกคนก็ยังตื่นตระหนกกับการใส่แมสอยู่ นะครับ เราเป็น Food delivery ก็ยังต้องใส่แมส การเดินเข้าห้างไปรับ ก็ต้องใส่นะครับ มันยังไม่มีวัคซีนที่แน่นอน ยังไงโควิดก็มีสิทธิ์ที่จะกลับมาได้ นะครับ แต่ก็วันนี้จะมาพูดคุยว่า ทำไมงานมันถึงเงียบอะไรขนาดนี้ เงียบมาก นี่ต้นเดือนเองนะ นี่วันนับก็คือวันที่ 6 นะวันที่อัด เดี๋ยวจะปล่อยออกอากาศก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ตอนเที่ยง นะครับ มาพูดคุยกันว่าทำไมมันเงียบจัง นะครับ ก็ต้องเข้าใจก่อนว่า เงินในมือลูกค้าผม เข้าใจว่าเดือนนี้เดือน 11 เนี้ย นะครับ คือเป็นเดือนที่ น่าจะเป็นเดือนโอ้โหแบบสุดๆอ่ะ ผมว่าพอในแต่ละคนคงสุดๆ เพราะว่า 1 มาตรการที่ทางรัฐบาลได้ช่วยเหลือเรื่องการ ให้ทางธนาคารช่วยเหลือเรื่องการผ่อนปลนเรื่องรถ ผ่อนรถผ่อนบ้าน หรือผ่อนสินเชื่ออะไรก็แล้วแต่ที่ทาง รัฐบาลให้ทาง ธนาคารให้ช่วยลูกค้าเนี่ย มันก็หมดภายในเดือนตุลาที่แล้ว นะครับ ช่วงกินเจเดือนที่แล้วเนี่ย มันหมดแล้วก็เป็นการที่ว่าแต่ละคนก็คงต้องเดินเข้ามาหาธนาคารแล้วว่าจะทำยังไงต่อ นะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่มีรายได้ บางคนอาจจะมีรายได้ แต่ว่ามันน้อยลงหรือคงที่แต่ไม่พอ อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเดือนปกติแล้วเนี่ย ในแต่ละเดือนเนี่ย ถ้าต้นเดือนปุ๊บเนี่ย งาน Food Delivery ของแต่ละแอปเนี่ย มันต้องดีมากๆ เพราะว่า1แต่ละแอปก็อัดโปรเต็มที่เหมือนกัน ช่วง prime time ช่วงเวลาที่ไม่ค่อยมีคนสั่งก็อัดโปรแรง แต่ก็ยังไม่มีคนสั่ง มีแต่มันมีน้อย มันมีน้อยกว่า ความที่ความเคยชินที่เราเคยเห็น นะครับ อย่างเช่น ผมขับ lineman อยู่ ช่วงบ่ายสองอ่ะ ช่วงบ่ายสองเนี่ย หลายๆอาทิตย์ที่ผ่านๆมาเนี่ย lineman จะมีโปรโมชั่นเกี่ยวกับร้านอาหารชื่อดัง หลายๆร้านนะครับ ทำการ อัดโปรโมชั่น 1 แถม 1 ซื้อ 2 แถม 2 ในราคาที่โคตรถูก ซื้อ 20 ชิ้นได้เท่านี้บาทที่โคตรถูก มันไม่ปั้งมันไม่ขึ้นมันเหมือนมันดันแล้วว่ามันดันไม่ขึ้นส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่ง แล้วผมว่าหลายๆแอปอะอย่าง Grab อย่าง Gojek อย่าง Foodpanda เนี่ยเขาก็อัดเหมือนกันเขาก็อัดโปรเหมือนกันเต็มที่เหมือนกันก็คือทุกคนคงอัดเต็มคือเหมือนโปรถูกโยนเข้ามาแล้วอะแต่มันขึ้นอยู่ว่าลูกค้าเนี่ย เขาจะกีบโปรนั้นไปหรือเปล่านั่นเองด้วยความที่ว่าลูกค้าเนี่ยอาจจะตึงมือแล้วเรื่องเงินในมือเนี่ยมันตึงมือแล้ว นะครับและอย่างคือ Market Share เกี่ยวกับแอปเนี่ย4แอปมันถูกแชร์ไปแล้วถูกปะ แน่นอนหลายๆคนอาจจะมีทั้ง4แอปเลยก็ได้ นะครับฉันอยากกินสมมุติว่าฉันอยากกิน KFC ใช่ปะฉันก็เปิดแม่ง4แอปเลยแอปไหนมันดูจำนวนหารต่อชิ้นเนี่ยแม่งถูก ที่สุดเขาก็คงสั่งแอปนั้นถูกปะ มันเลยทำให้ถูกแชร์เข้าไปแล้วทำให้กำลังที่ลูกค้าจะสั่งซื้อเนี่ย มันอาจจะด้อยลงและน้อยลงด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างบางคนอาจจะ ตกงาน หรือเงินไม่พอแล้วก็คืออาจจะต้องกิน แบบโคตรประหยัดอะต้องพอเพียงอย่างสุดๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีหลายเพราะว่าหนึ่งโควิดมันยังไม่จางหายไปแล้ววัคซีนยังไม่มานะครับแล้วก็ส่วนของคน การ ประเทศไทยเนี่ยพึ่งพาการท่องเที่ยวเป็นหลัก มันเลยทำให้เกิด ตัวเนี้ย นะครับแล้วก็ อีกอย่างอีกโครงการหนึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะผมมองว่ามันเป็นโครงการคนละครึ่ง ผมว่าพี่ๆไรเดอร์หลายๆคนก็คงสมัครทิ้งเอาไว้ผมว่าผมก็สมัครทิ้งเอาไว้นะมันคุ้มนะ ก็คือสมมุติว่าไปกินข้าวร้านที่เขาเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเนี่ย รัฐจ่ายให้ครึ่งหนึ่งคือ25 บาท แล้วก็เราก็จ่ายแค่25 บาทให้ร้านค้าก็ถูกว่าถูกนะไอโครงการนี้มันใช่มันถูกมันเป็นผลพี่ๆไรเดอร์ผมมองว่าทุกคนต้องควรสมัครเลยนะผมก็มีคลิปอยู่ว่าการสมัครตัวของคนละครึ่งแล้วก็วิธีหาร้านค้าคนละครึ่งแต่ส่วนมากร้านค้าก็จะแปะนะแปะป้ายว่าคนละครึ่งกันไว้ นะครับก็ควรจะสมัครไว้หนึ่งก็ช่วยแบ่งเบาภาระของเราได้เยอะ จริงๆนะเพราะว่าคนละครึ่งเนี่ยโครงการอยู่ถึงสิ้นปี นะครับงบให้มาคนละ 3,000 บาท นะครับก็ใช้ง่ายนะครับสมัครง่ายสมัครง่ายด้วยและใช้ง่ายมากๆนะครับร้านค้าก็ใช้ง่าย อันนี้เหตุผลหนึ่งที่ทำให้แอปหลายๆแอปเนี่ยเพราะว่าตั้งแต่วันที่1ต้นเดือนถึงวันที่6นะวันนี้ ผมมองว่าแม่งโคตรเงียบเลยปกติตอน มันจะจริงๆอ่ะช่วงพีคมันจะอยู่ช่วงประมาณ 11 โมงถึงเที่ยง รอบนอกแม่งไม่พีคเลยอะ รอบนอกแม่งแบบเศร้าเลยแบบอะไรวะรอบในมันก็พอมีเด้งแหละพอหลังเที่ยงไปปุ๊บแม่งเงียบ เย็นๆเลย ก็มีส่วนนะครับมันมีหลายอย่างแหละไอ้ส่วนหนึ่งที่เงินมันขาดมือแล้วก็หลายๆคนอาจจะต้องมีภาระเรื่องบ้านเรื่องรถ อะไรอย่างเงี้ยที่แบกรับอยู่มันเลยทำให้คนมันสั่งน้อยลง แล้วก็ในส่วนของโครงการคนละครึ่งร้านค้าชอบนะเพราะว่าหนึ่งหลายๆคนก็มองหาร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งแล้วก็ไปกินร้านนั้นๆผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์หาช่วงบางทีก็ขี่ถ้ามันมีก็กินแต่ถ้ามันไม่มีก็ กินอะไรก็ได้แล้วแต่ไม่ต้องคนละครึ่งก็ได้ นะครับมันเลยทำให้แบบโอเคถ้าฉันจ่ายคนละครึ่งสมมุติว่าฉัน เช้าเนี้ยสมมุติว่าไปเช้าเนี้ยต้องกินข้าวเช้ากับกลางวันถูกปะ ก็ไปร้านนี้เสร็จก็พี่ข้าว2กล่อง จ่ายคนละครึ่งสมมุติกล่องละ40คุณจ่ายแค่40คุณได้ข้าว2กล่อง ปกติคุณต้องจ่าย80ถูกปะ วันเนี้ยคุณประหยัดแหละไปอีก40บาท แน่นอนไอ้40เขาอาจจะไปซื้อน้ำซึ่งไอ้ซื้อน้ำบางทีเนี่ย ก็ร้านบางร้านก็เข้าคนละครึ่งนะกาแฟ25บาท ก็จ่ายแค่12.50 บาท ก็ถูกลงไปอีกนะครับเขาอาจจะต้องรอให้ไอ้ตัว 3,000 บาทที่เขาใช้หมดแล้วเนี่ย มันหมดไปก่อนแล้วถึงจะกลับมาหา อ่ะโอเคฉันมาสั่ง Food Delivery ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยครับก็ มันแชร์กันหลายแอปอะแหละแล้วก็ แอป Robinhood นะครับแอป Robinhood นี่ก็เงียบ ขนาดใส่โปรแล้วนะ แต่ว่าคือคนอีกอย่างคือคนมารู้จักน้อยแล้วเขายังไม่ได้อินแอดโฆษณาอะไรมากมายเพราะว่าเป้าหมายจริงๆแล้วอ่ะเท่าที่อ่านมาที่หาข้อมูลมาได้เนี่ยคือ มกราจะปล่อยเต็มที่เลยนะครับตอนนี้ก็คือเดือนตุลาเนี่ยกันยาตุลาเนี่ยก็พนักงานสั่งก่อน นะครับแล้วช่วงเดือนหลังจาก26ตุลามาแล้วเนี่ยคน ทั่วไปสามารถโหลดแอปไปสั่งซื้อได้ สั่งอาหารผ่าน Robinhood ได้ ไอ้ Robinhood ก็มาแชร์ Market Share ไอ้ตัวของ Lineman Grab Gojek Foodpanda อีกทำให้มันในเฉพาะในกรุงเทพนะ รอบนอกผมไม่รู้ว่างานมันเงียบแค่ไหนก็ถ้าใครวิ่งรอบนอกกรุงเทพเนี่ยอย่างเช่นจังหวัดอื่นเนี่ยก็แชร์มาในคอมเมนต์ใต้คลิปได้ นะครับในส่วนของ Robinhood มันก็มาแชร์ตัวนี้อีกซึ่งคนที่เป็นช่วงหนึ่งที่เขาให้ทำพนักงาน scb เป็นคนสั่งเนี่ย เขาก็จะสั่ง Robinhood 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 Lineman Grab อะไรก็แล้วแต่เขาก็จะไม่สั่ง ถูกป่ะมันก็ถูกดึงลูกค้ากลับมาที่ฝั่งนี้อีกจากเคยสั่ง100ออเดอร์ที่ scb 100ออเดอร์นี้ก็จะหายไป ก็จะไม่มีแอปอื่นที่จะวิ่งเข้ามาในส่ง scb ก็จะมีแค่ Robinhood วิ่งเข้ามาเพราะว่าเขาให้ทดลองใช้ แล้วพอทดลองใช้เสร็จพอผ่านจากการทดลองเสร็จมันมีโปรอีก สั่ง100บาทลด50บาทสั่ง300ลด120ลองไปดูนะลองโหลดแอป Robinhood ดูเพราะว่าเขาเน้นร้านเล็กๆก่อนร้านเล็กๆทั่วๆไปอย่าไม่เน้นร้านใหญ่ลองไปหาข้อมูลดูครับพิมพ์ว่า Robinhood ใน Play Store แล้วก็ ในตัวของ iOS ได้นะครับมีนะครับไปดูคุ้มอยู่ นะครับมันเลยทำให้ถูกแชร์ออกมาอีกทำให้น้อยลงไปอีก นะครับแต่ยังไงทุกคนผมว่าวางแผนกันดีๆนะครับวิ่งกันแอปถึง2แอปเนี่ยผมว่าใครที่วิ่ง2แอปเนี่ยผมว่าก็กำลังดีแหละนะครับแล้วแต่ความชอบเลยบางคนวิ่ง3แอปเช้ากลางวันเย็นกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไงดูแลสุขภาพแล้วก็เรื่องระวังอุบัติเหตุดีๆนะครับอย่าหักโหมจนเกินไป วิ่งให้มันพอกำลังของตัวเองนะครับได้น้อย ดีกว่าได้เยอะแล้วต้องไปรักษาตัวนะครับ ได้พอประมาณอย่างน้อยช่วงนี้ช่วงโควิดช่วงนี้ผมว่ามันเป็นทุกประเทศแล้วมันเป็นทุกคนยังไงให้มันผ่าน โควิดอย่างนี้ไปก่อนแล้วเราค่อย speed ตัวเองขึ้นมาอีกทีช่วงนี้ก็ต้องรักวิ่งแบบเพื่อรักษาฐานะของสถานะของตัวเองไปก่อน นะครับเพื่อให้มันอยู่รอดพ้นจากการวิกฤตโควิดตัวนี้ที่มันไม่มีใครเคยเจอ บนโลกนี้ยังไม่มีใครเคยเจอวิกฤตแบบนี้มันเลยทำให้ทุกคน เคว้งไปหมดนะครับยังไงก็สู้ๆกันทุกคน ขอบคุณที่ฟังถึงท้ายคลิปนะครับทุกๆคนที่ฟังถึงท้ายคลิปขอบคุณมากจริงๆนะครับก็ จะมีอะไรก็จะมาเล่าให้ฟัง นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง Amin TV ให้ด้วยนะครับถ้ามีแอปใหม่ๆมา ผมจะหาวิธีไปสมัครแล้วมาเล่าให้ฟังนะครับสวัสดีครับ